ผู้ชายเซนส์ได้ว่าผู้หญิงคนไหนอ่อนแอ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lady Eye เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเจอ I นะคะ I นะคะ หรือว่า Lady Eye ตอนนี้นะคะ I ช่วยให้ผู้หญิงหลายคนเนี่ย มีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ ผ่านการมีพลังงาน feminineenergy แล้วก็ Blackcat energy นะคะทำไมคะในคอร์ส I ถึงต้องมีสอนทั้งเรื่องการวางตัว แล้วก็เรื่อง mindset ที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์สมัยนี้เนี่ย มันท้าทายมาก ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย dating app ที่พร้อมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยไขว้เขวตลอดเวลา แล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นทันที ถ้าเกิดใครนะคะสนใจเข้าคอร์สสามารถทักไปที่ Facebook ของเพจ Lady Eye ได้เลยนะคะ และแน่นอนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่ของคุณผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเลื่อนผ่านไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หัวข้อที่อายบอกว่าผู้ชายเซนได้ว่าผู้หญิงอ่อนแอ คำว่าอ่อนแอในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นผู้หญิงที่วันนี้โดนมีดบาดแล้วร้องไห้นะคะ หรือการที่คุณเนี่ยไม่ใช่ hot girl ที่สามารถเล่นเวทได้เหมือนที่สาวๆสมัยนี้นะคะ เก่งๆเขาทำกัน ไม่ได้หมายถึงว่าการอ่อนแออย่างนั้นนะคะ แต่ผู้หญิงที่อ่อนแอใน mindset ของผู้ชายและเขามักจะไม่เลือก และถ้าเขาเป็นผู้ชายที่เลือดเย็น เขาจะใช้จุดนี้ในการหาผลประโยชน์จากตัวคุณค่ะ ผู้หญิงที่อ่อนแอในที่นี้หมายถึงผู้หญิงที่ยอมลดมาตรฐาน หรือจุดยืนเพียงเพราะว่าอยากจะได้คุยหรือคบกับเขาคนนั้นค่ะ และยังรวมไปถึงผู้หญิงที่โหยหาความรักมากเกินไปนะคะ เหมือนต้องการเอาความรักเนี่ยมาเติมเต็มช่องว่างบางอย่างในตัวเธอเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอายบอกเสมอค่ะ อายไม่ได้บอกว่าทุกคนคะเราไปแบบเชิดหยิ่งกันนะคะ ไปอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวไม่ใช่ค่ะ การมีความรักสวยงามเสมอ เพียงแต่ว่าคุณต้องรู้ทันแต่แกล้งโง่ให้เป็นนะคะ และคุณจะได้เจอผู้ชายที่ใช่มากขึ้น โอเคค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ จริงๆวันนี้อายนะคะนำมาสองข้อนะคะ สัญญาณที่ผู้ชายเนี่ยเซนได้ว่าคุณอาจจะเป็นผู้หญิงอ่อนแอนะคะ ข้อแรกคือคุณลงทุนในความรู้สึกกับเขาเร็วเกินไปค่ะ หลายๆครั้งนะคะ คนหลายๆคนเนี่ยมาปรึกษาอายเนาะว่าทำไมตอนแรกผู้ชายคุยด้วยดีรุกหนักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไป บางคนอาจจะขาดในแง่ของมิติการวางตัว หรือว่าการลงทุนทางอารมณ์กับผู้ชายมากเกินไป เช่นอะไรคะ ในช่วงคุยแรกๆนะคะ คุณอาจจะทำพฤติกรรมบางอย่างที่ไล่ล่า เพราะรู้สึกว่านี่อาจจะไม่ใช่ผู้ชายหลายๆคนที่เข้ามาจีบฉัน หรือจะเป็นแค่คนเดียวนะคะ อายบอกเสมอต่อให้คุณอยู่แค่คนเดียว ถ้าแล้วมีผู้ชายมาจีบคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเอาเขาเป็นแฟนนะคะ โอเค การลงทุนกับผู้ชายในด้านทางความรู้สึกมากเกินไปคือเปิดเผยเรื่องราวมากเกินไป หรือว่าอิงกับเขามากเกินไปนะ มากกว่าที่เขาอิงกับคุณณตอนนี้ แล้วก็ เผลอหลายครั้งเลยค่ะทำพฤติกรรมทักไปก่อนโทรไปก่อนในช่วงเริ่มคุยทำให้ผู้ชายในจิตใต้สำนึกคิดว่าทำไมคุณถึงกระหายรักหรือจริงคุณอับจนหนทางในเรื่องผู้ชายชนิดที่ว่าจะต้องไล่ตามเขาก่อน แต่ใน mindset ของผู้หญิงไม่ใช่ค่ะเรานะคะเป็นเพศที่รู้สึกดีในการได้โชว์ความรักความห่วงใยแต่ไอบอกเสมอเลยค่ะถ้าคุณโชว์มันเร็วเกินไปคุณอาจจะทำให้ผู้ชายที่ไม่ดีบางคนนั้นมาเอาผลประโยชน์จากคุณได้นะคะและไอเคยเป็นคนนั้นเองค่ะและหนักข้อยิ่งกว่านั้นนะคะถ้าเกิดคุณโชว์การลงทุนทางด้านอารมณ์มากเกินไปในช่วงแรกหลายๆคนนะคะผู้ชายก็จะเปลี่ยน mindset นะ เอาผลประโยชน์จากคุณหนักข้อก็คือเรื่องอย่างว่าเพราะฉะนั้นนะคะวางตัวกันให้ดีแล้วก็ให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองก่อนค่ะอย่างอย่างแรกเลยนะคะผู้ชายจะรู้เลยว่าถ้าเกิดเขายังไม่ทันได้พิสูจน์อะไรเขายังไม่ได้พาคุณไปเดทดีๆไปที่ดีๆหรือบางทีอาจจะไม่เคยไม่เคยเจอกันเลยและหลายๆคนก็มีเหมือนกันค่ะคุยกับผู้ชายมาหลายเดือนไม่เคยเจอไอบอกเสมอถ้าไม่เคยเจอไม่นับนะอืมไม่เคยเจอเลยแต่รู้สึกต้องมา move on แล้วพอคุยหลายเดือนนั่นแหละค่ะเขาอะเซนส์ได้ว่าคุณผูกพันกับเขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอไอบอกเสมอนะคะความสัมพันธ์ต้องนับตั้งแต่ตอนที่เจอกันนะคะถ้าไม่ได้เจอกันไม่ได้มีความหมายอะไรนะและอีกสัญญาณหนึ่งนะคะที่มันชัดเจนว่าผู้หญิงเนี่ยลงทุนทางด้านอารมณ์กับผู้ชายคนนี้มากเกินไปคือคุยเรื่องอนาคตค่ะเช่นคุณอาจจะวางแผนเองด้วยนะคะว่าจะชวนเขาไปทำอีเวนต์ไหนกิจกรรมไหนที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าๆนะคะแล้วก็พูดถึง plan ว่าจะไปที่นั่นที่นี่แทนเขามากเกินไปและแน่นอนค่ะจุดนี้นะคะบางคนอาจจะเผลอทำตัวเกินสถานะเป็นสิ่งที่อายบอกตลอดนะคะว่าอย่าทำตัวเกินสถานะบางทีการทำตัวเกินสถานะเนี่ยทำให้คุณเนี่ยไปบอกคิดถึงเขาตั้งแต่ช่วงเริ่มคุยและบอกก่อนนั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะและแน่นอนคุณผู้ชายหลายคนอาจจะคิดว่าเออเฮ้ยอายมาบอกอย่างเงี้ยไม่ถูกเลยนะไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะคิดอย่างนี้แน่นอนค่ะอายไม่ได้ให้ผู้หญิงทุกคนดึงดูดผู้ชายทุกประเภทนะคะแต่ผู้หญิงทุกคนคุณคู่ควรกับผู้ชายที่สนุกและ enjoy กับการไล่ล่าเพราะมันทำให้คุณมีความสุขและไม่ต้องเหนื่อยเกินไปในความสัมพันธ์ค่ะอีกสัญญาณหนึ่งนะคะที่เขาเซนส์ได้ก็คือเรื่องการสื่อสารเมื่อคุณนั้นลงทุนความรู้สึกกับผู้ชายเร็วเกินไปก็มีแนวโน้มที่การสื่อสารเนี่ยมันก็จะแสดงออกด้วยเช่น double text หรือว่าอันเก่าไม่ตอบนะคะก็พิมพ์ไปเพิ่มสิ่งนี้นะคะเริ่มกันเลยค่ะวันนี้ถ้าเขาเป็นแค่คนคุยคุณไม่จำเป็นนะคะต้องไปตอแยให้เขาตอบกลับมาให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการดูว่าผู้ชายคนนี้มีศักยภาพมากพอที่จะสื่อสารกับคุณได้อย่างสม่ำเสมอหรือไม่ถ้าไม่นี่เป็นแค่ช่วงเริ่มคุยดีที่สุดก็คือการคุยกับคนอื่นเพิ่มเติมและหาผู้ชายที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะแล้วนอกจากนี้นะคะการสื่อสารอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเขาหายไป คุณแสดงออกว่าหายไปไหนทำอะไรนะคะ แล้วก็บอกหมดเลยว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ สาวๆใจเย็นนะคะ เขาเป็นแค่คนคุย ยิ่งคุณยิ่งบ่นเขา ยิ่งแชร์ความรู้สึกเขาในช่วงเริ่มต้นคุยกัน เขาจะคิดว่าทำไมเขาถึงเอฟเฟกต์กับคุณได้ขนาดนั้น ในเมื่อชีวิตที่ผ่านมาคุณก็ใช้ชีวิตตัวคนเดียวไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงมีผลกับความรู้สึกคุณได้ขนาดนั้น ซึ่งอายบอกเลยค่ะว่าทางกลับกันผู้หญิงเราคิดว่าเราอยากบอก เพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเรา และบางทีเราบอกเพราะว่ามันทำให้เราเจ็บมากแค่ไหน เราเข้าใจว่าเขาจะปรับให้เราได้ แต่ในช่วงเริ่มคุย ถ้าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่รักคุณ เขาไม่มีทางคิดอย่างนั้นเลยค่ะ เขาจะคิดว่าคุณนั้นโหยหาความรัก จนยอมทำให้ตัวเองไม่สวยนะคะ โอเคค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ บอกเสมออายไม่ได้ว่าผู้หญิงและอายเคยเป็นผู้หญิงคนนี้นะคะ ใครเรียนกับอายเนี่ยจะรู้ว่า โอ้โห อายทำทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่แปลกใจ อายเพิ่มโบนัสให้อีกข้อหนึ่งค่ะ ถ้าคุณนะคะ เป็นมือที่สาม หรือขวัญใจแฟนชาวบ้าน อันนี้จริงๆแล้วหลายๆคนนะคะ อาจจะมีความสุขกับการที่รู้สึกว่า เออ มีคนอื่นมาชอบเรา อายไม่เคยนับเป็นคำชมนะคะ เวลาผู้ชายที่มีแฟนแล้วมาชอบหรืออยากจะมาสานสัมพันธ์ เพราะจริงๆแล้วถ้าคุณยอมคุยกับเขาเมื่อไหร่ หรือยอมมีสถานะกับเขาเมื่อไหร่ ยอมรับกับอายได้พร้อมกันไหมคะว่าเขาเห็นว่าคุณอ่อนแอค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้รักและเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมเป็นตัวเลือกหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ผู้ชายไม่ได้ให้เกียรติ ไม่ได้ทุ่มทุนเวลา แล้วก็ไม่ได้พาคุณไปเปิดตัวในสังคมเขาเลยค่ะ นะคะ สัญญานี้เป็นอีกหนึ่งสัญญานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดปกติทุกคนนะคะ ผู้ชายมีแฟนมาทักคุณไม่ตอบทำดีแล้วค่ะ แต่แค่จะบอกว่าถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นมือที่สามนะคะ หรือว่าตกอยู่ในความสัมพันธ์เรา สี่ห้า คนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นไปได้ถอยออกมาดีกว่านะคะ อายบอกเสมอเลยนะว่าส-สุดท้ายแล้วเนี่ย พอผู้ชายเซนได้ว่าคุณอ่อนแอ เขาจะหาผลประโยชน์จากคุณ บางทีอาจจะเป็นเรื่องทางกายนะคะ หรือเรื่องทาง support ทางอารมณ์ เวลาที่เขาไม่มีใคร เวลาที่เขาเหงา แต่คุณสวยและดีเกินกว่าที่จะเป็นตัวเลือกของใครสักคนหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ อายก็จะมาบอกสัญญาณพวกนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นอยู่นะอายแนะนำให้รีบปรับนะคะ และถ้าเกิดอยากเรียนเพิ่มเติมสามารถทักมาใน Facebook ของอายได้เลยนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่สาวๆจะบอกว่าคุณอายคะ แต่ไม่อยากเล่นเกมนะคะ แน่นอนค่ะ คุณจะเล่นเกมหรือคุณจะโดนเกมเล่นคะ ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะ การที่คุณเป็นคนแสนดีเนี่ย อายคงไม่ต้องสอนค่ะ มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสาวๆเราอยู่แล้ว แต่นะคะ ทำไมมันถึงมีหนังสือ Why Men Love Bitches คะ เพราะว่าถ้าคุณร้ายผู้ชายจะรักค่ะ และผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ยอมรับนะคะ อายก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้สาวๆเนี่ยได้ตื่นรู้นะคะ ได้แก้เกมกันใหม่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยทำไมปกติคุยแล้วแบบมันโดนทำให้แบบผู้ชายเนี่ยมาทำใจร้ายด้วยตลอดเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ และถ้าเกิดใครชอบนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย เพื่อนๆคะ อายขอบคุณทุกคนที่ติดตามอายมากเลยนะคะ อายสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆออกมาเยอะๆเลยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ